ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พร้อมท้าดวลแมนซิตี้และลิเวอร์พูลส่องไลน์อัพเชลซีถ้าได้สเตอร์ลิง ค่า สิบเอ็ด ตัวจริงเชลซีในซีซั่นหน้าหลังมีโอกาสสูงที่จะได้ราฮีม สเตอร์ลิงมาเสริมแนวรุกแทนโรเมลู ลูกากู ที่เตรียมย้ายกลับไปเล่นให้อินเตอร์มิลาน เชลซีสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเดินหน้าอย่างเต็มตัวที่จะดึงราฮีม สเตอร์ลิงปีกแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเข้าถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ อนาคตของสเตอร์ลิงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลังเหลือสัญญากับเรือใบสีฟ้าอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น แถมโอกาสลงสนามก็น่าจะน้อยลง หลังเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์ย้ายมาเข้ารังเอติฮัดสเตเดียม ขณะที่สิงห์บลูเล็งดึงสเตอร์ลิงเข้ามาเสริมแนวรุก หลังโรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียม คงได้ย้ายกลับไปวาดลวดลายให้อินเตอร์มิลาน อดีตต้นสังกัดในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอีกครั้ง โดยน่าจะเป็นดีลแบบยืมตัว นักเตะอีกตำแหน่งที่โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือสิงห์บลูเตรียมดึงเสริมทัพคือกองหลัง เพราะช่วงซัมเมอร์นี้ต้องเสียทั้งอันโตนิโอ รูดิเกอร์และอันเดรส คริสเตนเซน ขณะที่เซซ่า อาร์ชปริเกตากับมาร์กอส อลอนโซก็ยังไม่แน่นอนอนาคตจะเป็นอย่างไร เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่เชลซีอยากได้คือชูสกุนเดปราการหลังชาวฝรั่งเศสที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น